เรียกได้ว่าเป็นงานเปิดตัวที่แซ่บแล้วก็ฮอตสุดๆ ค่ะสำหรับงาน GM GRANDOPENINGNEWPRESENTER SaikonoCollagenAorraaPlus ค่ะ ที่ดึงนักร้องสาวตัวแม่ตัวตึงแห่งยุค 5G ที่มาพร้อมกับเสียงเอกลักษณ์ออร่าแบบจัดเต็ม เจ้าแม่พรีเซนเตอร์คนล่าสุดค่ะ อย่างโบกี้ไลออน มานั่งแท่นพรีเซนเตอร์ไซโกโนะเอโอร่าพลัสพร้อมเปิดตัวแบรนด์อย่างยิ่งใหญ่ไปเมื่อวันที่ 26 มีนาคมที่ผ่านมาณเซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 1 ค่ะ บอกเลยว่าบรรยากาศภายในงานนอกจากจะมีแฟนคลับของสาวโบกี้ไลออนที่เดินทางมาให้กำลังใจกันอย่างแน่นห้างแล้ว ยังได้รับเกียรติจากคุณกันนิกาคงมีทรัพย์ Great Match CEO และเหล่าตัวแทนที่มาร่วมแสดงความยินดี ในฐานะพรีเซนเตอร์คนแรกของแบรนด์ค่ะ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้สำหรับเซอร์ไพรส์สุดๆ กับกิจกรรมสุด exclusive แบบสนุกสุดเหวี่ยงกับ mini showcase พิเศษจากโบกี้ไลออนค่ะ ที่เจ้าตัวขนเพลงฮิตมาฝากแฟนๆ แบบชุดใหญ่ไฟกระพริบถึง 5 เพลงรวดเลยทีเดียวค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะก็รู้สึกดีใจมากๆนะคะด้วยเราใช้ความจริงใจกับคำว่าไซโกโนคอลลาเจนเนี่ยมาตลอดระยะเวลา 5 ปีแล้ว ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ก็คือเราเลือกที่จะพัฒนาตั้งแต่ตัว 1 2 3 ก็คือไซโกโนมีมาทั้งหมด 3 ตัวแล้ว แล้วตัวปัจจุบันเนี้ยเราพร้อมแล้วที่จะมีพรีเซนเตอร์นะคะ นั่นก็คือโบกี้ไลออนทำไมถึงเลือกนะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยคืออย่างที่กิฟประกาศไปตั้งแต่ด้านบนเวทีก็คือกิฟชอบเขาแล้วก็เป็นแฟนคลับตั้งแต่แรกเลยนะคะ ชอบส่วนตัวอยู่ด้วยสองเลยคือเห็นน้องทำงานหนักไลฟ์สไตล์การทำงานในการใช้ชีวิตในการทำงานเนี้ยค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะตรงกันมากๆ เพราะว่าเป็นคนนอนน้อย นอนดึกพักผ่อนน้อยมากๆ มีปัญหาเรื่องของผิวนะคะ สิวฝ้ากระรอยดำนะคะ แล้วก็จุดเหี่ยวย่นต่างๆ ที่มันมาพร้อมกับการพักผ่อนน้อย มันก็เลยตอบโจทย์กับการคำว่าคอลลาเจนนะคะ คือมันตอบโจทย์มากๆกับตรงนี้นะคะ ตัวนี้นะคะพิเศษยังไง คือตัวนี้เราพัฒนาสูตรมาตั้งแต่ตัวแรกก็คือ อย่างที่กิ๊บบอกว่ามีมาทั้งหมด 3 ตัวและพัฒนาสูตรต่างจากที่อื่นยังไง อันดับแรกเลยคือ เราเน้นความจริงใจให้กับลูกค้าหนึ่งเลยคือมันต้องเห็นผลจริงๆนะคะ อาจจะความ fresh อันดับแรกเลยตามที่น้องโบกี้ได้แจ้งไว้ว่ากินปุ๊บรู้สึกเลยว่ามันมีความรู้สึกว่า fresh ขึ้น แล้วก็สองเลยคือสิวฝ้ากระต่างๆนะคะ ผลลัพธ์ต่างๆเนี่ยมันจะเห็นผลชัดเจนทำให้เราอยู่มาได้กว่า 5 ปีแล้วค่ะ ก็จะมีเป็นการแจกกิจกรรมนะคะ แจกกิจกรรมโดยการแจกเป็นโปสเตอร์นะคะ แล้วก็กิจกรรมที่เป็นของที่เกี่ยวกับ ไซโกโน X กับโบกี้ไลออนแบบ limited นะคะ ให้ติดตามได้ทางช่องทาง Facebook ของกนิกาคงมีทรัพย์หรือว่าเพจบริษัทได้เลยค่ะ เริ่มทำการตลาดแล้วค่ะ คือผลตอบรับอะจะบอกว่าดีตั้งแต่ช่วงแรกเลย เพราะว่าเราขายความจริงใจ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยเป็นการขายแล้วกลับมาซื้อซ้ำเยอะมากๆนะคะทำให้ฐานลูกค้าเราค่อนข้างที่จะกว้าง แล้วที่สำคัญเลยคือปัจจุบันเนี้ยตัวล่าสุดที่คว้าน้องโบกี้มาเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยค่ะ ตัวนี้ Saikono Aorraa Plus เนี่ยค่ะ เราเพิ่มขนาดเพิ่มปริมาณแต่ราคาเท่าเดิม เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยคือผู้บริโภคจะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดแน่นอน ก็สำหรับโปรโมชั่นนะคะ ตอนนี้ซื้อ 1 กล่องนะคะ ราคาเดิมเลยก็คือ 390 บาท แต่ว่าถ้าซื้อในราคา 10 กล่องนะคะ 10 กล่องเนี่ยอยู่ที่ 2,800 บาทนะคะ แล้วก็จะมีกระบอกน้ำนะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักมูลค่า 200 บาทแถมให้ฟรีเลย และที่สำคัญใครนะคะที่ต้องการอยากจะมาเป็น partner กับเรานะคะ โดยการสมัครตัวแทนจำหน่าย สามารถเริ่มต้นได้ตั้งแต่ที่ 10 กล่องแรกเลยค่ะ ฝากถึงหนุ่มๆสาวๆนะคะ ณ ปัจจุบันเนี่ยคือหลายๆคนนะคะ ก็อาจจะมีไลฟ์สไตล์เหมือนกิฟแล้วก็เหมือนน้องโบกี้ตรงที่นอนดึกพักผ่อนน้อย มีเรื่องเครียดต่างๆนานาเนี่ยทำให้เราเกิดปัญหาสิวผิวหมองคล้ำฝ้ากระขึ้นปัญหาผิวต่างๆมันกวนใจอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฝากไซโกโนะนะคะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางเลือกที่ช่วยดูแลเรื่องของผิวปัญหาผิวต่างๆ ได้ดีมากๆเลยค่ะ ฝากด้วยนะคะ